สวัสดีครับน้องๆครับ ในวันนี้นะครับเราจะมาดูกันว่าข้อสอบ errors นั้นคืออะไร และเนื้อหาจาก The Color Code ของ Blessing English ที่น้องๆจะได้เรียนกันนั้น จะช่วยให้น้องๆสามารถทำข้อสอบ errors ได้อย่างไรครับ นี่คือหน้าตาข้อสอบ errors ครับ มันคือข้อสอบที่ขีดเส้นใต้ไว้4ตำแหน่ง เพื่อให้เราพิจารณาว่าส่วนไหนเป็นส่วนที่ผิด น้องๆลองดูสิครับว่าส่วนไหนเป็นส่วนที่ผิด และถ้าเจอแล้วจะต้องแก้ไขอย่างไรจึงจะถูกต้องครับ น้องๆลองทำข้อสอบข้อนี้ดูนะครับ บอกพี่ได้ไหมครับว่า ข้อไหนคือข้อที่ผิดครับ เฉลยนะครับ ข้อที่ผิดคือข้อ 2 นั่นเองครับ เรามาดูกันว่าทำไมข้อ 2 จึงผิด และความรู้ที่น้องจะได้เรียนจากหลักสูตร The Color Code เพื่อที่จะช่วยจับผิดข้อที่ผิดพลาดในประโยคนี้คืออะไรนะครับสำหรับข้อสอบ errors ในหลักสูตร The Color Code มีขั้นตอนทำดังนี้ครับ ขั้นตอนที่ 1 เราจะต้องสามารถแยกแยะส่วนต่างๆ ของโครงสร้างประโยคนี้ให้ได้ซะก่อนว่าอะไรเป็นประธาน อะไรเป็นกริยาเป็นต้นนะครับ จากนั้นขั้นตอนที่ 2 เราจะต้องดูว่า 4 ส่วนที่ข้อสอบขีดเส้นใต้ให้เราตรวจสอบว่ามันผิดหรือเปล่านั้น มันตกอยู่ในส่วนไหนของโครงสร้างประโยคบ้าง และขั้นตอนที่ 3 ขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ใช้ความรู้ที่เรียนจาก The Color Code ในการตัดสินใจว่าอะไรผิด และถ้าจะแก้ให้ถูกจะต้องทำออกมาอย่างไรนะครับ จาก 3 ขั้นตอนดังกล่าว เราลองเอามาใช้ในการทำข้อสอบนี้ดูนะครับ ขั้นตอนที่ 1 คือขั้นตอนที่เราจะต้องสามารถแยกแยะจำแนกส่วนต่างๆ ของโครงสร้างประโยคนี้ให้ได้ซะก่อนว่าอะไรเป็นประธาน และอะไรเป็นกริยาเป็นต้นนะครับ น้องๆครับ เมื่อน้องๆเรียนหลักสูตร The Color Code น้องๆก็จะทราบว่าประโยคนี้ขึ้นต้นด้วย adverb ครับ ซึ่งก็เป็น adverb ในรูป preposition บวกนามด้วย นั่นก็คือ preposition for นั่นเองนะครับ และคำนามก็คือ the world's starving millions นั่นเองนะครับ ซึ่งทั้งหมดนี้แปลว่าสำหรับล้านคนที่หิวโหยของโลกนี้ เมื่อจบส่วนของ adverb ส่วนนี้ก็จะถูกปิดท้ายด้วยลูกน้ำตัวนี้ครับ ในหลักสูตร The Color Code จะกำหนดส่วนนี้เป็นสีแดงครับ เนื่องจากเป็น adverb คราวนี้เราลองมาดูส่วนกริยาบ้างนะครับ กริยานั่นก็คือ has become นั่นเอง ซึ่งแปลว่าได้กลายมาเป็น ในหลักสูตร The Color Code จะกำหนดส่วนกริยานี้ให้เป็นโทนสีน้ำตาลครับ เมื่อเราเห็นกริยาของประโยคนี้แล้ว เราก็จะรู้ได้ว่าส่วนที่เหลือที่อยู่ข้างหน้ากริยา ย่อมเป็นส่วนของประธานนั่นเอง ซึ่งในหลักสูตร The Color Code จะกำหนดให้เป็นโทนสีน้ำเงินเช่นนี้ครับ และประธานนั้นก็คือ find enough food to keep body and soul together นะครับ และส่วนที่เหลืออยู่ข้างหลังกริยานะครับ ก็เป็นส่วนของกรรมนั่นเอง ในหลักสูตร The Color Code จะกำหนดส่วนนี้ให้เป็นสีม่วงครับ นี่เป็นการกำหนดแบบคร่าวๆเท่านั้น แต่ถ้าน้องๆมาเรียนหลักสูตร The Color Code แล้ว พี่จะสอนการจำแนกที่ละเอียดกว่านี้นะครับ แต่ตอนนี้เราจะเข้าสู่ขั้นตอนที่ 2 นั่นก็คือการดูว่าส่วนที่ขีดเส้นใต้ 4 ส่วนนี้ตกอยู่ในส่วนไหนของโครงสร้างประโยคบ้าง ลองดูข้อที่ 1 ก่อนนะครับ ข้อที่ 1 ตกอยู่ในส่วนของ adverb สีแดงครับ ข้อที่ 2 และข้อที่ 3 ตกอยู่ในส่วนของประธานโทนสีน้ำเงิน และข้อ 4 ตกอยู่ในส่วนของกริยา ซึ่งถูกกำหนดเป็นสีน้ำตาลครับ ตอนนี้เราจะเข้าสู่ขั้นตอนที่ 3 คือการใช้ความรู้จาก The Color Code ในการตัดสินว่าส่วนใดผิดนะครับ ในหลักสูตร The Color Code ของ Blessing English จะสอนให้เรารู้ว่าคำที่สามารถทำหน้าที่เป็นประธานได้นั้นมีอยู่แค่ 2 ตัวเท่านั้นครับ นั่นก็คือคำนามและคำสรรพนามเท่านั้นเอง คำอื่นๆนอกเหนือจากคำนามและคำสรรพนามไม่สามารถทำหน้าที่เป็นประธานได้ครับ ทีนี้ตอนนี้เราจะมาโฟกัสคำนามนะครับ คำนามมีทั้งหมด 5 รูปแบบครับ หนึ่งในนั้นก็เป็นรูปแบบที่เรียกว่า gerund นั่นเอง ซึ่งก็คือเอากริยามาเติม ing แล้วก็ไปทำหน้าที่เป็นคำนามได้ ตอนแปลก็แปลว่าการวีนั่นเองครับ เช่นคำว่า find เป็นกริยานะครับ แปลว่าหา แต่เมื่อเอามาเติม ing แล้วก็จะกลายเป็น finding ตรงนี้ก็จะทำหน้าที่เป็นคำนามได้ แล้วก็แปลว่าการหานั่นเองนะครับ เมื่อเราพิจารณาข้อ 2 ซึ่งมันตกอยู่ในตำแหน่งประธานโทนสีน้ำเงินนะครับ มันก็ควรจะเป็นคำนามใช่ไหมครับ แต่ปรากฏว่าคำว่า find ตัวนี้เป็นคำกริยาครับ ซึ่งไม่สามารถทำหน้าที่เป็นประธานได้ ต้องแก้เป็น finding นะครับ ซึ่งก็จะกลายเป็น gerund ซึ่งเป็นคำนามรูปแบบหนึ่ง พอมันเป็นคำนามแล้ว มันก็ไปทำหน้าที่เป็นประธานได้ ดังนั้นข้อที่ผิดก็คือข้อ 2 นั่นเองครับ และเพื่อให้ถูกต้องเราต้องแก้คำว่า find เป็น finding นั่นเองครับ คราวนี้เราลองมาแปลทั้งประโยคที่ถูกแก้ไขให้ถูกต้องแล้วนะครับ For the world's starving millions, finding enough food to keep body and soul together has become the paramount concern in life. สำหรับคนเป็นล้านที่หิวโหยของโลกนี้ การหาอาหารที่เพียงพอที่จะบำรุงรักษาร่างกายและจิตใจไว้ด้วยกัน ก็ได้กลายมาเป็นความกังวลอันใหญ่หลวงในชีวิตครับ
น้องๆครับ น้องๆจะสังเกตได้ว่าเมื่อเราแปลภาษาอังกฤษนั้น จะมีการกระโดดไปกระโดดมานะครับ ไม่เหมือนภาษาไทยใช่ไหมครับ ซึ่งจะอ่านแล้วเนี่ยแปลความหมายเรียงกันตามลำดับนะครับ แต่ว่าไม่ต้องห่วงนะครับ เพราะว่าเมื่อน้องๆมาเรียนที่ Blessing English กับพี่ปืนในหลักสูตร The Color Code แล้วเนี่ยน้องๆจะได้รับการฝึกสอนให้สามารถอ่านเอาใจความภาษาอังกฤษได้อย่างถูกต้องแม่นยำพร้อมที่จะเข้าสอบมหาวิทยาลัยได้อย่างมืออาชีพครับ